เผยเคล็ดลับสู่การมีสุขภาพที่ดีของคุณ Scandia Oil ผลิตผลจากธรรมชาติเพื่อการดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงชะลอความเสื่อม ครั้งแรกของวงการที่รวบรวมสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติกว่า สิบห้า ชนิดจาก สิบห้า ประเทศไว้ในเม็ดเดียวได้แก่ สารสกัดอะเซโรลาเชอร์รี่ น้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันเมล็ดแฟลกซ์ น้ำมันอโวคาโด น้ำมันดาวอินคา น้ำมันรำข้าว น้ำมันฟักข้าว น้ำมันเมล็ดคำฝอย น้ำมันมะพร้าว น้ำมันเมล็ดงาดำ น้ำมันเมล็ดงาขาว น้ำมันงาม่อน น้ำมันอิฟนิ่งพริมโรส น้ำมันโอลีฟ และโคเอนไซม์ คิว สิบ รับประทานเป็นประจำ จะช่วยบำรุงสมองและความจำ ลดคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต บำรุงสายตา ช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดไตรกลีเซอไรด์ทำให้คุณผ่อนคลายและลดความเครียด และยังช่วยทำให้คุณนอนหลับสนิท ปกป้องทั้งครอบครัว เสริมสร้างภูมิต้านทาน ต้านภัยทุกโรคร้ายด้วย Scandia Oil